สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบสอง พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรณ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่วัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหาร ซึ่งตั้งอยู่ที่เขตพระโขนงกรุงเทพมหานครค่ะวัดนี้มีประวัติความเป็นมายาวนาน และมีความเกี่ยวเนื่องกับพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ตั้งแต่ครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ และมีพระมหากรุณาต่อวัดนี้มาอย่างต่อเนื่อง จวบกระทั่งเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ สิบ แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์จนประชาชนทั่วไปขนานนามวัดนี้ว่าเป็นวัดประจำรัชกาลที่ สิบ อย่างไม่เป็นทางการค่ะ พื้นที่ซึ่งเป็นที่ตั้งของวัดวชิรธรรมสาธิต อยู่ทางตอนใต้ของกรุงเทพมหานคร ใกล้ปากแม่น้ำเจ้าพระยา แถบบางนาบางจาก เดิมเป็นท้องทุ่งกว้างใหญ่ มีคลองใหญ่น้อยเชื่อมต่อกัน คลองสำคัญบางแห่งเชื่อมออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาได้ คือคลองพระโขนง คลองบางวัว และคลองบางนา ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช รัชกาลที่สี่ มีพระบรมราโชบายให้ขุดคลองแยกจากคลองผดุงกรุงเกษม ลัดทุ่งออกแม่น้ำเจ้าพระยา แถบปากคลองพระโขนง เรียกว่าคลองถนนตรง เพื่อให้สามารถขนถ่ายสินค้าจากปากน้ำเข้าสู่กรุงเทพมหานครได้สะดวกยิ่งขึ้น ต่อมาเริ่มมีการเดินรถไฟจากสถานีหัวลำโพงไปยังสถานีปากน้ำสมุทรปราการ โดยมีสถานีบางจากและสถานีบางนาเป็นจุดพักระหว่างทาง เป็นที่มาของการพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ รวมทั้งการบูรณะวัดร้างกลางทุ่ง
เดิมจริงๆนี้วัดนี้สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นะหลังจากนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาประมาณ ห้าสิบ กว่าปี ผู้ที่สร้างครั้งแรกไม่ใช่เป็นคนไทยนะ เป็นคนลาวอพยพมา มาอยู่ณถิ่นฐานคลองเพชรแห่งนี้ นะ เมื่อนายวันดีที่ชื่อว่านายวันดีเป็นคนที่เริ่มสร้างครั้งแรก หลังจากที่นายวันดีได้เสียชีวิตลงนะ ก็ผู้ที่มาสืบทอด ซึ่งเป็นลูกเป็นหลานนี่ก็ ย้ายไปอยู่ฝั่งพระนครก็คือข้ามเขตพระโขนงไป นะในส่วนพื้นที่แห่งนี้ก็ขาดผู้อุปถัมภ์ประจวบกับเจ้าวาดรูปสุดท้ายก็มรณภาพลงก็ วัดก็เลยล้างไปประมาณห้าสิบกว่าปี
โอ้
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหก พระสาธิตหรือพระอาจารย์สาธิตเนี่ยท่านไปเรียนกรรมฐานอยู่ที่วัดมหาธาตุ ท่านได้ไปพักอยู่ที่วัดยางสุทธารามฝั่งธนแต่มาเรียนอยู่วัดมหาธาตุซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาทั้งวิปัสสนาแล้วก็ทางพระปริยัติธรรมด้านอื่นๆ โยมแถวนี้ท่านก็ไปเจอแล้วก็ไปนิมนต์ท่านมา ก่อนที่จะเจอวัดแห่งนี้นะสภาพวัดเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับข้างบนสุดที่ภาพนะนะเป็นป่าดงไม้สแกนะฮะมีแค่นั้นแหละมีพื้นที่ไม่ถึงไร่อะก็เป็นเกาะเล็กๆอยู่กลางทุ่งนาเผอิญว่าโยมเขาทำนาเสร็จแล้วเขาก็มาขุดมาดูอ่ะก็เจอว่าสถานที่เนี่ยเป็นสถานที่วัดมาก่อน มีเศียรพระพุทธรูปมีซากปรักหักพังที่ บ่งบอกถึงความเป็นวัดมา
อ๋อ
ก็เลยไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านสมัยก่อนนะเรียกว่านายบ้านหรือผู้ใหญ่บ้านนี่แหละ ก็ไปแจ้งทางเขตแล้วก็ไปแจ้งกรมการศาสนาว่าวัดเนี่ย นี่สถานที่แห่งนี้น่าจะเป็นวัดมาก่อน นะเจ้าหน้าที่มาตรวจดูก็ไปค้นเอกสารดูว่าอ๋อขึ้นทะเบียนไว้เป็นวัดร้างเอาไว้นะ
อ๋อเจ้าค่ะ
ชาวบ้านก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ชาวบ้านเริ่มมาอยู่กันมากขึ้นแล้วอยากจะนิมนต์พระมาอยู่อยากจะฟื้นฟูวัดแห่งนี้ได้ไหม นะทางการก็อนุญาตนะโดยที่โยมเขาก็ไปนิมนต์หลวงพ่ออาจารย์สาธิตนะจากที่วัดยางสุทธารามที่ท่านเรียนวัดมหาธาตุนี่แหละมาอยู่ตรงนี้ท่านก็มาเห็นโอ้สภาพทุ่งนาเขียวขจีมาช่วงฤดูฝนเนาะก็กำลังทำนาอยู่พอดี เห็นสภาพความเป็นอยู่เหมือนกับบ้านเดิมของท่านที่เป็นคนจังหวัดลำพูน
อ๋อเจ้าค่ะ
อำเภอป่าซาง นะท่านก็บอกโอ้น่าสัปปายะดีน่าอยากจะมาอยู่มาบูรณะช่วยโยมก็เลยตัดสินใจมาก่อนเข้าพรรษาก็มาจำพรรษาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก นะซึ่งในการมาเนี่ยท่านก็มีตั้งเจตนาไว้ว่าท่านจะสร้างวัด ที่มีศิลปะเป็นล้านนาไทย
อื
นะซึ่งพื้นเพท่านเป็นคนลำพูนอยู่แล้วเนี่ยท่านก็บอกว่าอยากจะเอาศิลปะล้านนาเนี่ยมาเผยแพร่ให้คนกรุงเทพได้เห็นได้ศึกษาได้มาเที่ยวชมมาไว้นี่คือประการที่หนึ่งที่ท่านตั้งใจสร้างวัดนะสองเป็นที่อาศัยของพระภิกษุสามเณรผู้มาจากทิศทั้งสี่เนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยพระเณรเนี่ยหามาอยู่ที่วัดเนี่ยหายากมากเลย
ม อ๋อเจ้าค่ะ
นะขนาดตัวท่านหลวงพ่อเองเนี่ยมาอยู่กรุงเทพงั้นจะบอกให้ไปอยู่ศาลาที่เขาเก็บศพอะไปอยู่ศาลาอย่างนั้นนะท่านบอกไม่มีกุฏิสมัยก่อนนี่กุฏิวิหารที่เขาจะรองรับพระต่างจังหวัดเนี่ยยากมาก
อ๋อเจ้าค่ะ
ท่านก็เลยตั้งใจอยากจะสร้างวัดเนี่ยให้เป็นที่พักที่อาศัยพระที่มาจากต่างจังหวัดได้ไปศึกษาในตัวเมืองนะสามท่านอยากจะสร้างวัดเนี่ยเป็นที่ศึกษาของพระภิกษุสามเณรที่อยู่ในตรงนี้ด้วยแล้วก็คนที่อยู่แถวเนี้ยจะได้เข้ามาศึกษาทั้งที่เป็นคฤหัสถ์ได้ด้วยแล้วก็ทั้งที่เป็นพระภิกษุสามเณรนะลูกหลานก็สามารถมาเรียนก็เลยสร้างทั้งวัดแล้วก็สร้างทั้งโรงเรียนควบคู่กันไป นั่นนี่คือปณิธานที่ท่านสร้างเอาไว้ นะจนกระทั่งปี สองพ พันห้าร้อยแปด สร้างได้ไวมากนะสมัยก่อนนะท่านเป็นคนที่รู้จักแล้วก็เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีแล้วก็ญาติโยมเขาก็เคารพนับถือท่านมากก็มาช่วยสร้างวัดสองปีบริบูรณ์นะ
สองปีเสร็จ
สองปีฮะสองปีจะมีโบสถ์มีวิหารมีศาลาเรียบร้อยละเป็นบุญอย่างยิ่งเลยนะแล้วก็หลังจากปี สองพันห้าร้อยหก ถึง สองพันห้าร้อยแปด ก็ทูลเชิญเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระชนาพระชนกาธิเบศรในหลวงรัชกาลที่เก้า นะท่านมาทรงยกช่อฟ้าตัดลูกนิมิตพระอุโบสถอุโบสถหลังแรกของที่วัด นะครับหลังจากนั้นแล้วท่านก็ได้ถวายวัดเนี่ยวัดทุ่งสาธิตเดิมเรียกว่าวัดทุ่งสาธิตนะที่มาของวัดทุ่งสาธิตก็คือทุ่งก็ตั้งอยู่กลางทุ่งนาสาธิตกับพระอาจารย์สาธิตเป็นคนบูรณะก็เลยเป็นที่มาของว่าวัดทุ่งสาธิต จนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยแปด นะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเห็นถึงความวิริยะอุตสาหะของอาจารย์สาธิตนี่แหละ ท่านก็ยกถวายวัดให้แก่ท่านพระองค์ท่านแล้วพระองค์ท่านก็มอบวัดวชิรธรรมสาธิตนะอยู่ในความอุปถัมภ์ของ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ ในหลวงรัชกาลองค์ปัจจุบัน นะให้ความอุปถัมภ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด แล้วก็เปลี่ยนชื่อจากวัดทุ่งสาธิตเป็นวัดวชิรธรรมสาธิต
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณทรงรับวัดทุ่งสาธิตไว้ในพระอุปถัมภ์พระราชทานนามวัดใหม่ว่าวัดวชิรธรรมสาธิตซึ่งคำว่าวชิระมาจากพระนามเดิมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั่นก็คือวชิราลงกรณ์ต่อมาพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ยกวัดวชิรธรรมสาธิตขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดวรวิหารเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า
ตามที่ได้ประกาศเอาไว้ที่สำนัก นายกรัฐมนตรีท่านประกาศเอาไว้ปีรู้สึกว่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับเป็นวันที่สถาปนาพระองค์ท่านก็รับไว้เป็นการเฉลิมพระเกียรติเป็นพระอารามวัดแรกที่พระองค์ท่านได้ให้ความอุปถัมภ์เป็นพระอารามหลวงนะเฉลิมพระเกียรติครับ ครับและก็ในปัจจุบันนี้ทางวัดก็จัดสถานที่ให้เป็นที่สัปปายะนะให้แก่พระภิกษุสงฆ์สามเณรให้แก่อุบาสกอุบาสิกาลูกหลานทุกคนที่มาปฏิบัติธรรมมาศึกษาเราเรียนบ้างก็มาสืบสานเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีทางล้านนาที่ที่ทางวัดก็ยังอนุรักษ์แล้วก็รักษาเอาไว้
เจ้าค่ะ
นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นนะแก่พระสงฆ์นิกรและก็คณะสงฆ์วัดวชิรธรรมสาธิตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก เป็นต้นมาก็ครบ หกสิบ ปีของวัดเนี่ยได้รับ นะพระมหากรุณาธิคุณได้รับพระเมตตาคุณจากพระบาทสมเด็จพระชนากาธิเบศรในหลวงรัชกาลที่เก้า ตลอดจนถึงณปัจจุบันนี้ในหลวงองค์ปัจจุบันพระองค์ท่านก็ให้ความอุปถัมภ์วัดวชิรธรรมสาธิตมาโดยตลอดซึ่งในการนี้นะไม่ว่าจะเป็นพระองค์ท่านเสด็จมา ตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระบรมราชินีนาถ ตลอดจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์อีกหลายพระองค์ที่ได้เสด็จมาเยี่ยมวัดวชิรธรรมแล้วก็มาเยี่ยมประชาชนในแถวเนี้ยในละแวกเนี้ยจากที่เป็นท้องทุ่งนาก็ให้เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ทั้ง ด้านการบูรณะปฏิสังขรณ์ก็ดีการดูแลทนุบำรุงพุทธศาสนาก็ดีเนี่ยทางวัดนะซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งที่พระองค์ท่านทุกพระองค์ได้เสด็จมาแล้วก็ให้ความอุปถัมภ์วัดวชิรธรรมสาธิตและก็พระบวรพระพุทธศาสนาในปีที่จารึกไว้ในหนังสือด้านหนึ่งที่หลวงพ่อนะอดีตเจ้าวาดท่านปรารภเอาไว้อันนี้สำคัญเป็นอย่างยิ่งสมัยก่อนถนนจากวัดเนี่ยไปสู่ถนนสุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งเนี่ย ยังไม่มี
อ๋อเจ้าค่ะ
เพราะแต่ก่อนต้องลงเรือจากพระโขนงมาเข้าคลองพระโขนงมาคลองเพชรด้านวัดด้านหน้าวัดถึงจะเข้าวัดได้ เผอิญในปีนั้นพระองค์ท่านจะเสด็จพระราชทานถวายกฐิน นะ นาย นายอำเภอก็มาแจ้งพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสว่าหลวงพ่อ นะได้รับหนังสือว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะในหลวงรัชกาลที่เก้าจะเสด็จมาจริงไหม นะ หลวงพ่อเจ้าวาดก็บอกว่าจริงแต่ว่าตอนนี้ปัญหาคือถนนเนี่ยยังไม่เรียบร้อยจะทำยังไงดีนะก็นายอำเภอท่านก็บอกว่าตอนนี้งบประมาณก็ยังหายากอยู่ยังไม่มีเอาไปใช้ส่วนอื่นอยู่นะในการนี้หลวงพ่อก็บอกไม่เป็นไรในส่วนนี้อาตมาก็จะช่วยแต่นายอำเภอช่วยเป็นแรงนะอาตมาจะช่วยเป็นของนะหลังจากนั้นไม่น่าเชื่อว่าถนนที่ จากที่วัดเนี่ยไปถึงปากซอยหลวงพ่อก็เดินด้วยเท้าเปล่านะไปขอญาติโยมอยู่แถวเนี้ย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณบอกว่าเนี่ยนะจะออกพรรษาแล้วเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จพระราชดำเนินมาที่วัดนะขอที่สักวานะโยมนะแต่ก่อนนี่เป็นแค่คันนาไงหลวงพ่อท่านไม่บอกขอมากนะท่านขอแค่วาเดียวนะจะเอาไปทำไมวาเดียวหลวงพ่อก็บอกหนึ่งทำถนนนะสองลูกหลานท่านจะได้เดินทางไปศึกษาเล่าเรียนออกถนนใหญ่ได้สะดวกนะก็เป็นบุญนะโยมนะก็คือบุญนะก็ถนนเนี่ยเหมือนกับเนรมิตฮะสร้างไม่ถึงเจ็ดวันถนนเป็นดินดำถนนลาดยางมาเรียบร้อยเลยเนี่ยเพราะพระมหากรุณาธิคุณส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งที่จารึกในงานกฐินพระราชทานคือปี
อ๋อเจ้าค่ะ
สองพัน ห้าร้อยยี่สิบหก ปีน้ำท่วมพระองค์ท่านเสด็จมาที่นี่ฮะท่านก็ปรารภกับหลวงพ่อเจ้าวาดว่าประชาชนรอบวัดเนี่ยรู้สึกว่าจะเดือดร้อนกันมากนะนะให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยช่วยสงเคราะห์ที่พักที่อาศัยเครื่องดื่มอาหารอะไรให้ชาวบ้านด้วยนะหลวงพ่อท่านก็ที่สำคัญท่านบอกว่าวัดเราแห้งแล้วนะแต่ว่าข้างนอกเขายังท่วมต่อไปก็ให้ท่วมเหมือนกับข้างนอกบ้างก็ได้ในพระอารมณ์ขันนะนี่เนี่ยก็บอกกันหลังจากนั้นหลวงพ่อเจ้าวาดท่านก็หลังจากที่เสด็จกลับหลวงพ่อท่านก็ปล่อยคันน้ำเข้าทำวัดทำวัดให้มันเหมือนกับข้างนอกแต่ก็ให้ประชาชนเนี่ยมาพักอยู่ที่วัดนะนี่ก็คือสิ่งที่ท่านจารึกไว้ในหนังสือเสด็จพระราชดำเนินที่วัดวชิรธรรมสาธิตเนี่ยคือท่านเป็นห่วงเนี่ยพระมหากรุณาธิคุณที่ท่านรับสั่งเอาไว้และหลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันท่านก็ เสด็จมาถวายกฐินเสด็จพระราชดำเนินมาถวายกฐินที่วัด นะพระองค์ท่านก็ดำรัสว่าวัดเจริญก้าวหน้าไปเยอะมากนะเป็นวัดที่ อยู่ในความอุปถัมภ์พระองค์ท่านแต่ท่านบอกว่าก็จะรักษาหลวงพ่อเจ้าวาดก็จะรักษาวัฒนธรรมล้านนาเนี่ยนะให้ให้ไว้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้แล้วก็จะรักษาโครงสร้างเอกลักษณ์ของศิลปะล้านนาเอาไว้เนี่ยที่วัดวชิรธรรมสาธิตแห่งนี้ตลอดไปเจริญพร
แสดงว่าในหลวงรัชกาลปัจจุบันท่านก็ทรงจำได้
ทรงจำได้ครับทรงจำได้
ว่าพัฒนาการของวัดเป็นอย่างไร
ใช่ใช่ครับ
เบ็ดเสร็จท่านเสด็จกี่ครั้งนะคะ
อ่าน่าจะ น่าจะเป็นสิบแล้วมั้งฮะที่วัดฮะตั้งแต่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยฮะน่าจะถึงขั้นสักสิบครั้งน่าจะได้ฮะ
อ๋อ เจ้าค่ะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยมีการสร้างหรือว่ามีความเจริญพัฒนา จากอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ยังไงบ้างเจ้าค่ะ
ครับทุกวันนี้ต้องแบ่งเป็นสองส่วนเนาะคือส่วนหนึ่งคือการศึกษาส่วนหนึ่งคือทางวัดนะคือหลวงพ่อท่านตั้งใจไว้หนึ่งสร้างวัดให้พระให้เณรให้วาสกอุบาสิกาสองสร้างโรงเรียนให้กับสถานศึกษาในส่วนของทางวัดนี่ก็เริ่มหลังจากที่ได้สร้างมาครบหกสิบปีนะหกสิบปีปีนี้ ว่าเริ่มตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกเป็นต้นมาก็ทางวัดก็ครบหกสิบปีก็ได้เฉลิมฉลองไปเมื่อเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ยและหลังจากนั้นแล้วทางวัดก็ได้พัฒนาบูรณะปฏิสังขรณ์ให้ สมพระเกียรติมากที่สุดแล้วก็มีศาลาเฉลิมพระเกียรติมีจัดกิจกรรมทางด้านพุทธศาสนาก็จะมีบวชสามเณรภาคฤดูร้อนนะถวายพระองค์ท่านบวชศีลจาริณีนะบวชชีพราหมณ์นะเฉลิมพระเกียรติในวันประสูติของพระองค์ท่านทุกๆปีทุกวันนี้มีพระภิกษุอยู่ทั้งหมดสามสิบสามรูปมีสามเณรอยู่ยี่สิบเก้ารูปนะในส่วนของพระเณรนะส่วนของโรงเรียนแยกเป็นสองส่วนคือโรงเรียนวัดวชิรธรรมสาธิตมีระดับตั้งแต่อนุบาลหนึ่งถึงป
โอ้เจ้าค่ะ
หก มี นักเรียนอยู่ประมาณ สองพันห้าร้อย คน แล้วก็มีโรงเรียนวชิรธรรมสาธิตเป็นโรงเรียนมัธยมตั้งแต่มัธยมหนึ่งถึงมัธยมหกก็มีนักเรียนประมาณ สามพัน คน เพราะฉะนั้นเช้าๆแถวนี้จะเป็นเขตที่รถติดมากแออัดมากเพราะว่าเป็นแหล่งชุมชนไม่น่าเชื่อฮะจากที่ท้องทุ่งนามาจนถึงทุกวันนี้เป็นแหล่งเรียกว่าเมืองเข้ามารอบวัดไปจนหมดแล้วนี่คือความเจริญก้าวหน้าแล้วก็เป็นที่รองรับทั้งด้านการศึกษาของทั้งพระภิกษุสามเณรแล้วก็ของญาติโยมทั่วไปด้วย
วัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหาร เป็นวัดที่มีทั้งรูปแบบสถาปัตยกรรมไทยภาคกลาง สถาปัตยกรรมล้านนา และแบบผสมผสาน รวมทั้งจำลองสถาปัตยกรรมแบบอินเดียตามพุทธประวัติ พระอุโบสถหลังเดิมเมื่อแรกบูรณะจากวัดร้าง เป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยภาคกลาง มีพระพุทธรูปหล่อด้วยโลหะองค์ใหญ่ ประดิษฐานเป็นพระประธาน นามว่าหลวงพ่อแสนสุข มีพระสาวกสององค์นั่งคุกเข่าพนมมือถวายสักการะ ผนังภายในพระอุโบสถสี่ด้าน เขียนภาพพุทธประวัติและเรื่องทศชาติ นอกจากนี้ยังมีพระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ เพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระอุโบสถหลังนี้วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินทรงยกช่อฟ้าพระอุโบสถ เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด และทรงผูกพัทธสีมาพระอุโบสถ เมื่อวันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ส่วนพระอุโบสถหลังใหม่เป็นสถาปัตยกรรมแบบล้านนา มีขนาดและรูปแบบใกล้เคียงกับวิหารหลวง วัดพระธาตุหริภุญชัยจังหวัดลำพูน ผนังด้านในเขียนภาพพุทธประวัติ และภาพประวัติการฟื้นฟูวัดทุ่งที่เคยร้างจนกลายเป็นวัดหลวง รวมทั้งเขียนรูปพระอาจารย์ศรีนวลหรือพระอาจารย์สาธิต เดินธุดงค์มาถึงสถานที่แห่งนี้ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก พระประธานในพระอุโบสถเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยและปางสมาธิเรียงกันสามองค์ ประดิษฐานในซุ้มโขงพระเจ้า ซึ่งมียอดทำเป็นพระสถูปเรียงสามองค์ มีชื่อเฉพาะว่ารัตนสถูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินทรงตัดลูกนิมิตเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า และทรงอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานในรัตนสถูปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า พระเจดีย์จุฬามณีศรีลานนา ตั้งชื่อตามพระเจดีย์จุฬามณีในพุทธประวัติ โดยจำลองรูปแบบมาจากพระมหาธาตุเจดีย์วัดพระธาตุหริภุญชัย บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากวัดน้ำบ่อหลวงจังหวัดเชียงใหม่ และวัดพระพุทธบาทตากผ้าจังหวัดลำพูน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินทรงยกยอดฉัตรเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด พระพุทธวิหารเป็นสถาปัตยกรรมที่จำลองมาจากวิหารลายคำวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณเสด็จพระราชดำเนินมาทรงวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ต่อมาเมื่อทรงสถาปนาพระราชอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารแล้ว วันที่ ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ เสด็จพระราชดำเนินทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระเกศโมลี พระพุทธมหามุนีศรีหริภุญชัย พระประธานในพระวิหาร สังเวคเจดีย์สร้างขึ้นตามแบบวิหารมหาโพธิพุทธคยา สถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินทรงยกยอดฉัตร เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด บริเวณห้องโถงชั้นล่างของสังเวคเจดีย์มีรอยพระพุทธบาทคู่สลักบนก้อนหินปูน หอระฆังของวัดวชิรธรรมสาธิตสร้างเป็นทรงบุษบกซ้อนกันสองชั้น ประดับลายปูนปั้น และอาคารพระปริยัติธรรมที่ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้อัญเชิญพระนามาภิไธยย่อ มวก ขึ้นประดิษฐานที่หน้าบันของอาคารด้วย หอไตรวชิรเกล้าธรรมานุสรณ์เป็นหอพระไตรปิฎกสถาปัตยกรรมแบบล้านนาที่สร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ นับตั้งแต่การฟื้นฟูวัดขึ้นใหม่ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เป็นต้นมา วัดวชิรธรรมสาธิตมีพุทธสถานต่างๆที่มีความสง่างามเพิ่มมากขึ้นทั้งพระอุโบสถ พระวิหาร พระเจดีย์ ศาลาการประเรียน และกุฏิสงฆ์ ต่อมาคณะสงฆ์และสาธุชนได้ขอพระบรมราชานุญาตก่อสร้างหอพระไตรปิฎกหรือหอธรรมเพื่อถวายพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และถวายเป็นพุทธบูชา โดยสร้างเป็นอาคารสองชั้น ชั้นบนสร้างด้วยไม้แบบวิหารปิด มีโถงและบันไดทางขึ้นทางทิศตะวันออก ชั้นล่างก่อด้วยอิฐถือปูน ตกแต่งด้วยรูปนูนต่ำปูนปั้น เป็นเอกลักษณ์สถาปัตยกรรมหอพระไตรปิฎกแบบหลวงที่สร้างในแผ่นดินล้านนาในอดีต และสถาปนาพระพุทธโลกนาถจำลอง ประดิษฐานบนฐานชุกชี เป็นพระพุทธรูปประธานในหอพระไตรปิฎก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษก ประดิษฐานที่ซุ้มด้านหน้าหอพระไตรปิฎก และพระราชทานชื่อหอไตรนี้ว่า วชิรเกล้าธรรมานุสรณ์ อย่างที่ท่านพระครูได้เล่าประวัติความเป็นมา ว่าแต่เดิมบริเวณนี้เป็นทุ่งเป็นนาไม่ได้ไม่ได้เป็นแหล่งชุมชนเหมือนกับปัจจุบันนี้ แล้วขณะเดียวกันชุมชนก็ โตขึ้นเรื่อยๆเมืองก็เข้ามาหาวัดมากขึ้นเรื่อยๆและวัดก็ยังมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นคือด้วยความเป็นวัดล้านนา ตรงนี้เนี่ยอยากให้ท่านพระครูได้เล่าถึงความผูกพันกับชุมชนโดยรอบทั้งในแง่ของการเป็นเป็นพระอารามเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งการทำบุญสวดมนต์ไหว้พระอะไรต่างๆตามแบบชาวพุทธแถมยังเป็นวัดล้านนาด้วยเจ้าค่ะ
ก็สำหรับที่วัดนี้ เป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ นะนะทางโรงเรียนก็ให้การศึกษาอำนวยความสะดวกให้กับเด็กเยาวชนนะตั้งแต่เด็กจนถึงนั่นนะจบม หก นะในส่วนของชุมชนโดยรอบนี้ทางวัดก็อำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการ นะหน่วยงานองค์กรต่างๆที่มาขอใช้สถานที่ โดยเฉพาะช่วงวิกฤตที่ผ่านมานี้ทางวัด จัดตั้งกองทุนมากมายที่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างช่วงที่ผ่านมานี่ก็ผลกระทบจากโควิดเนี่ยก็สำนักงานเขตพระโขนงกับทางวัดก็จะประสานงานให้ชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยก็ทางวัดก็จะแจกข้าวสารอาหารแห้งอนุเคราะห์สงเคราะห์ช่วยเหลือกันนะและในส่วนที่บริการ ชุมชนจริงๆนี้ ก็ทางวัดก็จะเข้าถึงประชาชนนะไปเยี่ยมนะชุมชนต่างๆภายในโครงการศีลห้าของคณะสงฆ์นี่แหละนะก็ไปตามชุมชนต่างๆทุกวันนี้ก็ช่วยเหลือทางด้านข้าวสารอาหารแห้งให้กับผู้ป่วยติดเตียง นะของเขตพระโขนงนี่แหละก็ทางวัดก็จะให้ทั้งยาให้ของใช้ข้าวสารอาหารแห้งโดยผ่านทางเขตพระโขนงจะเป็นผู้มอบให้ นะครับเพราะฉะนั้นความผูกพันระหว่างวัดกับชุมชนเนี่ยค่อนข้างจะแน่นแฟ้นฮะถ้าที่วัดมีกิจกรรมอะไรก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนนะนี่คือสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งดังนั้นก็ต้องบอกว่าเนี่ยก็เป็นเพราะว่า เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านประการหนึ่งที่ได้มีส่วนผลักดันให้คณะสงฆ์เนี่ยได้ทำงานเพื่อสังคมและก็เป็นทำงานเพื่อประสบนิกรของพระองค์ท่าน
เจ้าค่ะถือว่าวัดเป็น
ครับ
บวรอย่างแท้จริง
บวรอย่างแท้จริงครับเจริญพรครับ
เจ้าค่ะ
บ้านวัดโรงเรียนนี่ก็ใกล้ชิดกันนะให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีฮะแล้วก็คิดว่าคงจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดไปนะธรรมะของพระองค์ที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่เก้าจนถึงปัจจุบันที่ท่านได้
เจ้าค่ะ
ต่อยอดนะรักษาแล้วก็ต่อยอดมาเป็นทศพิธราชธรรมสิบประการเพราะฉะนั้นธรรมะของพระราชาในตั้งแต่ทานะบารมีนะการให้ทานของท่านเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดแล้วเป็นผู้ให้พระเจ้าท่านก็ตรัสว่าทัทมโนปโยโหหิผู้ให้ย่อมเป็นที่รักพระมหาราชาคือ นะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลปัจจุบันนี้ท่านเป็นผู้ให้ นะเป็นผู้ให้แล้วก็ยังผู้ที่จะสานต่อปณิธานของในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกด้วย เพราะฉะนั้นธรรมราชาที่สำคัญที่สุดนี่คือเป็นผู้ให้ให้อะไรบ้าง ให้ความรัก ให้ความรู้ ให้ความเป็นอยู่ ให้อาชีพที่ดีงาม เพราะฉะนั้นถ้าจะประมวลทั้งหมดทั้งสิบข้อนี้ก็จะไม่เว้นจากสิ่งเหล่านี้ไป เพราะฉะนั้นเราผู้เป็นพระสงฆ์นิกร ของพระองค์ท่านก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะอย่างที่หาที่สุดไม่ได้แล้ว ดังนั้นคุณูปการใดๆก็ตามที่พระองค์ท่านได้กระทำได้ประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่าง เป็นตัวอย่างที่ดีและก็น้อมนำเอาสิ่งเหล่านั้นไปประพฤติปฏิบัติใช้ เชื่อเหลือเกินว่าความผาสุกก็จะเกิดขึ้นแก่สังคมของเราตลอดไป
และนี่ก็คือพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พุทธศาสนูปถัมภกที่ทรงมีต่อวัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหารมาตลอดระยะเวลายาวนานเกินกว่าครึ่งศตวรรษ ทำให้วัดแห่งนี้ซึ่งเคยเป็นวัดร้างได้กลายเป็นวัดราชและเป็นพระอารามหลวงมาโดยลำดับ อีกทั้งยังเป็นวัดที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนในกรุงเทพมหานครค่ะ ติดตามสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบสอง พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรณได้ใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ